สวัสดีครับรูปหล่อ
ดีครับ
ซาเวียร์ ส.เดชะพันธ์โอ้หน้าตาดูแจ่มใสนะดูมีความสุขกับการได้ซ้อมมวยกับการได้ต่อยมวยมากๆเลย
ครับผม ใช่ครับ
มีโปรแกรมแล้วนี่
มีแล้วครับ
วันไหนนะครับ
วันที่ 26 มกราครับ
ก็
ครับผม
26 มกรา
ครับผม
วันศุกร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่าก็เป็นวันลุมพินี
ใช่ครับ
เจอกับ
ก้องชัย ไฉนดอนเมืองครับ
โอ้โหคู่ปรับเก่า
ครับผม
เป็นไงบ้างเจอคนนี้
ก็ดีใจมากครับเพราะว่าเป็นคนเก่งมากแล้วก็ชอบต่อยคนเก่งครับ
ต่อยกับก้องชัยไฟที่แล้วเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็แพ้คะแนนครับ
แต่ดูเดือดมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
เราคิดว่าเราแพ้เขาลูกไหน
ก็แพ้เพราะว่าเขาเข้าเป้ามากกว่าผมครับ
อ๋อแต่ดูเดือดมาก
ใช่ครับ
ไฟนั้นได้โบนัสด้วย
ครับผม
โอ้โหแพ้แต่ได้โบนัส
ดีใจครับ
เป็นไง
<laughs>
บ้างได้ล้างตากับก้องชัยอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าไฟนั้นเป็นไฟแรกของผมที่ได้มีโอกาสต่อยวัน แล้วก็ต่อยนวมเล็กด้วยครับ ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เขาเคยต่อยประมาณ 3-4 ครั้งก่อนหน้านี้ก็มีประสบการณ์เยอะกว่าผม
อ๋อ แต่ตอนนี้เราต่อยวันหลายไฟแล้ว
ครับผม ครับผม
เป็นไงบ้างคิดว่าจะล้างตาได้ไหม
ได้ครับ ก็ถ้าไม่คิดได้ก็ไม่ต้องขึ้นเวทีครับผม
โอ้โห
ต้องมั่นใจครับก็
สุดยอดจริงเลย
ใช่ครับ
ซ้อมหนักมากกี่เดือนแล้วเนี่ยซ้อมมาเนี่ย
ใช่ครับ ก็ตอนแต่ต่อย ก็หยุดนิดหน่อยให้เจ็บหายแล้วก็กลับมาซ้อมต่อครับ
หยุดไม่กี่วัน
ใช่ครับ ตอนแต่ต่อยช่องเจ็ดหยุดไม่กี่วันแล้วก็กลับมาซ้อมต่อครับ
จาก โอ้โหดูร่างกายดีมากนะซาเวียนะดูดิ แม่สุดยอดจริงเลยอ่ะนะครับ เราต่อยวันมากี่ครั้งละต่อยวันลุมพินีกี่ครั้งละ
4 ครั้งครับ
ไฟแรกเจอกับ
ก้องชัย
แพ้คะแนน
แพ้คะแนน
รับโบนัส 350,000
ครับผม
ไฟสองเจอกับ
ดับดำ
ชนะดาบดำ
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนน
ใช่ครับ
แล้วได้โบนัส 350,000 ด้วย
ใช่ครับ
ไฟที่สาม
ชนะดับดำครับ
ไม่ได้โบนัส
ไม่ได้โบนัส
ไฟที่สี่
ชนะโอมาครับ
อ๋อก็เท่ากับว่า4ไฟชนะ2แพ้
คนต่างชาติ ครับผม
2ได้โบนัส2ไฟ
ใช่ครับ
700,000 บาท
ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยเราพอใจผลงานของเราไหมในรอบปีที่ผ่านมา โดยรวม
ก็ มีก็รวมก็พอใจครับ แต่ว่าผมไม่เคยคิดแบบโอ้อะไรดีแบบตรงดีกว่าเดิมครับ แบบผมไม่เคยแบบพอใจครับ
ต้องดีกว่าเดิม
แบบ
ต้องพัฒนาเรื่อยๆ
ใช่ครับแบบ
คิดว่าเราต้องปรับปรุงอะไรบ้างในตัวเรา
ก็ตอนแต่พี่นี้ผมเห็นตัวเอง ผิดหลายเรื่องครับ
ครับเช่น
อย่างหนึ่งก็คือต้องเข้าเป้ามากกว่าครับ ไม่ใช่แบบต่อยต่อยต่อยแล้วก็
ยังไม่แม่น มั่วไปหน่อย
ใช่ครับ ต้องแน่นกว่า แล้วก็ยิงนิ่มกว่าครับ
เน้นกว่า
แต่ว่าไม่ใช่แบบ ไม่ทำสไตล์ตัวเองครับ แบบบู๊เหมือนเดิม สนุกเหมือนเดิม แต่ว่าฉลาดกว่า
ต้องเข้าเป้าต้องแม่นยำกว่าเดิม
เดิมครับใช่ ถูกต้องครับแต่ว่าสไตล์ผมก็คือเหมือนเดิมตลอดไปครับ ใช่
ก็บู๊เหมือนเดิมตามสไตล์
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมากมีเป้าหมายในชีวิต
ครับผม
เพื่อนร่วมค่ายเราได้ไปวันใหญ่ละอาลิฟ
ใช่ครับ
เราอยากไปเหมือนเขาไหม
อยากไปแน่นอนครับ
นั่นคือเป้าหมายสูงสุดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราต่อยเวทประมาณ125ไหม
ใช่ครับ 125 126 127ครับ
ตั้งเป้าว่าอีกกี่ปีถึงจะได้วันใหญ่เราตั้งเป้าตรงนั้นไหมหรือว่าภายในปีนี้
ก็ ปีนี้เลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห นั่นคือเป้าหมายของเรานะครับ
ใช่ครับ
เออ
ต้องอยู่ในสมองก่อนแล้วก็ตามของจริงครับ
ต้องไปให้ถึง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ลูกพี่เราพูดอะไรกับเราบ้างลองเช็ด
ก็ แกเป็นกำลังใจให้ตลอดครับ ก็แกสอนแล้วก็คุม ซ้อมทุกวันครับ
เขาดุไหม
อะไรครับ
ดุไหมดุไหม
แปลว่า
ดุแปลว่าอะไรวะ
แบบ fierce force that he fierce then during the training
แบบโหดเหรอ
โหดโหดไหม
โหดครับ
หรอ
<laughs> ใช่
โอ้ดูเขาไม่น่าโหดนะ
<laughs> พูดเล่นครับแบบผมชอบครับ ผมชอบซ้อม
ต้องแบบนี้นะ
ใช่ครับ
มาอยู่ส.เดชะพันธ์กี่ปีละ
ก็2 ปีแล้วครับ
เป็นไงบ้างอยู่ที่นี่2 ปี
2 ปีใช่ครับ2 ปีก็ดีใจมากครับ ก็ มีประสบการณ์ต่อยทุกเดือนครับ ก็ดีใจมากเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบต่อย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 
ครับ
หาประสบการณ์นะครับ แล้วก็ที่นี่ได้โอกาส
ครับ
แล้วก็ คนเยอะ คนเยอะเด็กเยอะก็มีเด็กมวยเข่ามวยฝีมือมวยหมัดทุกอย่างก็ผมได้เรียนจากเขา
ครับ
ครับผมดีใจที่ทุกคนรับผมวันเป็นคนไทยคนหนึ่งครับ ก็ดีใจมาก
ตอนนี้ซาเวียอยู่เมืองไทยถือว่าดังมากระดับหนึ่งแล้วอยู่สเปนล่ะเราดังไหมมีแฟนคลับเยอะไหมที่สเปน
ก็พูดตรงๆไม่ครับ
ไม่มีเลยเหรอ
เพราะว่ามวยไทยไม่ใช่กีฬาที่ดังที่นู่น สมมุตินะ คนอายุ 16 ปี
ครับ
เข้าไปดูมวยแต่ไม่อยู่ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่เข้าไม่ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับแบบ ที่นู่นแบบ
ที่นู่นเขาเตะบอลกันนะ
ใช่ครับ ส่วนมากเตะบอลครับใช่ครับแบบเขาแล้วก็รัฐบาลไม่เคยช่วยดึงมวยครับใช่ครับ
อ๋อ ไม่ใช่กีฬา
สนใจแค่บอลใช่ครับ
ไม่ใช่กีฬาที่นิยมเท่าไหร่
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะวันที่ 26 นี้นะครับ เจอก้องชัยฝากแฟนคลับ ติดตามเชียร์หน่อยฮะ
ก็ ผมขอให้ FC ชาวไทยแล้วทั่วโลกเป็นกำลังใจให้ผมครับ ผมจะเต็มที่แน่นอนเหมือนทุกไฟต์ครับ
ครับผมโอเคครับ โอ้โห สุดยอดมาก